นัทปิ่นโต Channel สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับ Mister President อีกครั้งหนึ่งแล้ว
อ่า
ท่านรัมรอเราอยู่
เออใช่
ครั้งที่แล้วเราทำไปสามภารกิจนะครับ ซึ่งทำให้เราได้เงินมามหาศาล
อืม
มึงเห็นนี่เปล่า เงินเต็มตู้อ่ะ
เฮ้ย
เออ มีเหล้าอะไรให้ดื่มเต็มไปหมด
ช่วงนี้เรียกว่าใช้ชีวิตดีชีวิตดี
เออชีวิตดี
ทำงานคนมีงานมีการทำ
งานเข้างานเข้า เดี๋ยวเราไปดูครับ
เออ
ว่างานแถลงข่าวของท่านประธานาธิบดีที่บอกว่าจะเอางานกลับมาสู่ชาวอเมริกันเนี่ย
อ่า
เราจะป้องกันท่านจากการลอบสังหารได้หรือไม่
คือเท่าที่เห็นผ่านมาสามด่านก็ไม่น่าไม่น่ามีอะไรยากอะ
เออ เกือบครึ่งชั่วโมงคลิป
อืม <laughs>
นั่นตัดออกไปเยอะเลยนะ เออ ท่าน ท่าน โอ้โห ท่านอยู่ข้างบนว่ะน็อต ตึงตึงตึงข้างล่างนี่แบบอ้าว
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ย โอ้โห โคตรเร็วอะเดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรายละเอียด นี่มันไม่ใช่ประเทศอเมริกานะครับ
จีนจีนจีนเราเรามาจีน
เฮ้ย นี่ มันมีปุ่มนี่ไง
ไป
อ๋อ
อ๋อ ได้เหรอวะ
กระโดดไงน็อต
เฮ้ย
ท่านครับ
ท่าน
เชี่ย เอาใหม่
ไป
ท่านครับ
โอ้
เ
เอ้ยหูท่านแม่งแข็งว่ะ
ฮ้ยโอ้ท่านแข็ง ท่านแข็ง
แข็งว่ะท่านแม่งแข็งว่ะ
ไม่ ท่านครับ
เลยเลยไหม เลยไหม
โอ้
ลอยสูงมาหน่อย
ลองไหมลองไหมลองไหม
ท่านครั
มีโอกาสน็อตเหมือนขวานิดนึง ท่าน
บ
มึงเข้าผิดร่อง
ท่านครั
ท่านรอเฮ้ยสวยสวย
บ
ท่านครับ
เต็มใบยา ไม่ไม่สวยนะ ท่าน ค่อยๆนะหนึ่งสอง
โด
ไป ท่าน
โอ้
โอ้
ย
ยเฮ้ย
เลเดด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 
อ๋อตาย ไป
ท่านราม
เฮ้ยมีลุ้นเว้ย
มีอยู่แล้วไอ้น็อต
มีลุ้นเว้ย โอ้โหลอ้ยสูงไปหน่อย
โอ ไม่ทันว่ะเข้าไปหน้าครับ
จะติดกำแพงหรือเปล่าหรอ เฮ้ย
ท่านราม ไอ้ห่าเอ้ยมันเกิน
<laughs> ลองไปหน้าดู
ตรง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 
ท่าน ครั
เอ้ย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 
บ
เอ้ย
มึงก็
เอ้ย
มึงก็แข็งไป
ท่านราม
ฮึบ
เฮ้ยสวย เออ
ล่วงไหมล่วงไหม
เย
เย็
ด็
ด
เขาเรียกว่าจักรยานอากาศ
ท่านนั้น
โอ้โซโสเชี่ยโสโสอ่ะ
โอ้
โอ้สีโซ เฮ้ยโอ้โหท่านอยู่ไหนวะ ไอ้น็อตท่านอยู่ไหนวะ
เออท่านไปไหนอะ อ๋ออยู่นู่น
โอ้โหเหี้ย
กำลังจะโดนย่างไฟอยู่
ท่าน มีคนประทุษร้ายท่านครับอีกแล้วว่ะ โฮชิเซียว กูว่าตรงนี้แหละน็อตจริงๆเว้ย อ๋อกูรู้แล้ว
เฮ้ย
กด E ลงไปน็อต
เวอร์
กด E กระโดดลงไป E เอ
เอ
อไปต่อดิ
อ ฮึบ
เย็ดกดสเปซพอ เย็ดน็อตโอกาสของมึงมาแล้ว ท่านครับคลิกซ้ายทีหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยได้
ลงมา
เย
เย็็ด
ไม่ใช่ล้ำตายคือห้ามโดนไฟด้วย
โอ้ย
โอ้ยากยากโอเคแต่เราเข้าใจทักษะทั้งหมดแล้ว
ตีลังกาไป
<laughs> ขาเปี้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้น็อต
พุ่งพุ่ง คลิกซ้าย
ชาร์จ
เออ
เอ้ยต้องอย่างเงี้
เย็
ย
ด
ผมจะทำเพื่อท่าน เย็ด
ต้องต้องมีทักษะ
<laughs>
โคตรเกรียนอ่ะ
ท่านโอเคนะครับท่านครับ
ไอ้เดี๋ยวแม่งไวอยู่นะเฮ้ย
โอ้โหท่าน เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 บิดแมน
บินไปให้สุด
โอ้ยเยี่ยมจะผ่านคนจีน
มีมีแบบวิ่งไต่กำแพงวะ
จะผ่านคนจีนเหล่านี้ไปได้ไงวะ มันมีปุ่มอะไรบ้างวะน็อตมึงหาปุ่มเจ๋งๆนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
เอาใหม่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 
มีลุ้นไว้มีลุ้นไว้
slow motion ด้วย
เฮ้ย้
โอ
ไอ้แต่เมื่อกี้เกือบถึงอยู่นะ ทำไม ไป เฮ้ย
ท่านราม
ท่าน
ไอ้น็อตนิดเดียว
ตีเต็มตีนเต็มตีน
รวบท่านดิ ปุ้ง
นี่ท่านแม่งแข็งเสือกแข็งอีก
กูไม่เคยเป็นซูเปอร์แมนมาก่อนปะวะ ท่านราม
เฮ้ยมีลุ้นเว้ยมีลุ้นเว้ย
เอ้ยเย้ยลุกลุก ต้องเล็งตรงๆ
ไป
โกไซมาเซ โดโซ
ท่านค่ะโอ้ยไม่ตรง เฮ้ยเฮ้ยได้ลุ้นอยู่
เว้ย
หลบไป
ไอ้โหมึงน้ำหนักเย้ยหัวหนีบกูไหมเนี่ยท่านล้ำเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตายโอ
โอ้แม่งเสือกลอยไป้โดนอีกควายเอ้ย
ไม่พ้นวิถี
แล้วศพหายไปไหนอะ
อยู่อยู่อยู่หลังถังบินไปงามๆของงามๆ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสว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 ย สวย
เฮ้ยไอ้น็อตมึงดู
บังบัง
มึงดู
บัง
มึงดู
ไม่โดน
มึงดู ลุก
ยี่ลำแม่งแข็งเกินอ่ะ
เอออันนี้แหละ
ท่าน ครับเต็มหน้าเต็มหน้าโอ
ไอ้น็อตอันนี้แหละ ปาก้ ท่านอย่ายืนนะครับ ท่านอย่ายืนเหยียบไว้
เหยียบไว้เหยียบไว้
เหยียบท่านไว้ มันจะเอาให้ได้
ลำ
เอ้ย
อุ้ย
กูเหนื่อยกับท่านมากจริง
เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ย
โอ้อันนี้เบเบ้ว่ะเฮ้ยหูเร็ว โอ้โหโคตรเร็วโคตรเร็ว
เฮ้ยโห ต้องบินเลยไหมเนี่ย
ไอ้น็อตมึงจัดดิ
เอ้ยเฮียเกือบโดนนะเว้ย
เอาไหม เออว่าต้องโดดไปบังกระสุนท่านระ
เฮ้ยสวยสวย
เยี่ยม สไปเดอร์แมนเหรอ เฮ้ย เย็ดโอ
โอ้ยตาย้ไหม
ไม่ทันไม่ทันตายตายพลาดในการเป็นบอดี้การ์ดน็อตดูนี่ นี่
เอ้
นี่นี่ทีเดียวรู้เรื่อง
ย อุ้ยไข่ไข่โคตรแข็งอ่ะ
เป็นยังไงครับมี replay เย็ด
ไข่โคตรแข็งอ่ะ
ยังโหดเอาหำปัดโอ้ โอ้ท่านมึงก็โหดไปเฮ้ยแต่กูเอ้า
เอ้า
อะไรวะ
ผิดเหลี่ยม ผิดเหลี่ยม
ไอ้เหี้ยหัวเสียบ
ผิดเหลี่ยม
เหี้ยเนี่ยเอากูออกไป งามมากงามมากบิน น็อตอุ้มท่าน
เอา
ไปเอาตัวท่านมาอย่าให้ท่านฆ่าตัวตาย
ท่าน
ช้าไปปะวะ
ถึงแม้ว่าผมจะตายอ่ะแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะ ล่วงไหม
โอ
โอ้ย
้ เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเฮียโหแสดงว่าตัวรับไม่ได้เว้ย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องรวบเลยเดี๋ยวอย่างเงี้ยว่ารวบข้างบนดีกว่าเปล่า แบบนี้ นี่
เฮียจะรอดไหมเนี่ย พับ
ไม่มีเลือด เอ้ย
เอ้ย
เอ้
เอาไว้เอาไว้รอดเว้ย
ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเกีย
แม่งก็โง่นะเดินไม่ดูเฮียอะไรเรา
เอ้ยโหได้ปืนมาว่ะมันจะมีของใหม่มาเรื่อยๆนะแล้วนี่แบบว่าเป็นเป็นแบบของเล่นเว้ยซึ่งเป็นเหมือนมินิเกม
เออ อืม
สนามมวยปั้ม ให้โดดลงไปทับท่านลับ <laughs> People Elbow ไปเลยน็อต โอ้ยยังเสียว เย็ดเย็ดเย็ดโอ้เต็มเต็มเลยครับ
นี่นี่เต็ม โอ้ ย
ผมมายังสูงมายังสูงเลยเฮียดูก็รู้โอ้โหเจ็บหลังไหม
นี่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 อันนี้อันนี้นี่นี่
People Elbow เฮ้ยนี่โดนโดนโดน
เต็ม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 นี่เต็มเต็ม
โอ้ย โด ไอ้กูมีอีกนะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
มีอีกเหรอ
เออ โอ้ยเยโดมีตัวเอ้ยโห
เอ้ยเฮ้ย
โอ้ได้ไม่สวยไม่สวยไม่สวย
เฮ้ย ง่ายไปง่ายไปไม่เอาไม่เอาวันนี้เล่นได้เล่นได้สวยๆ นอนนะ
ท็อปสเปซ
สะใจว่ะนี่สะใจว่ะชอบชอบ
เย็ด
แรงโพด ตาย โอ้ย
อ่า
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอ้ยเลือดเลือดดูดูสะเก็ดเลือด
โอ้ ย ด่านต่อไปครับ
โอ้โหไป
ไอ้น็อตมึงดู
เฮ้ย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 
มึงดู
โอ้
เตะมหาชน ใครให้มากกว่า
โอ้จบแล้วเอ้ยมีตัวต่อไปสโตนโคลให้ดูเถอะมี
หมด เขาบอกว่าคุณได้ยอมรับท่านล้ำเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วหรือยัง
เฮ้ย
นะครับมาเรียนรู้กันว่านักธุรกิจคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถช่วยปัญหาชีวิตของคุณทั้งหมดได้ยังไง
อ่า
อันนี้เหมือนแบบเป็นเหมือนเดี่ยวไมโครโฟน
ชวนเชื่อชวนเชื่อ
อ่า <laughs> ปราศัยกล่อมใจคน
สถานที่
โอ้ยเฮีย โปสเตอร์โคตรเกรียนไอ้สัตว์ รัมวิวซบ
<laughs> Are you problems
เอาไหม โอ้โหไม่ทัน
โอ้ยิงเลยยิงเลยพุ่งไป
บังกระสุนดีกว่าน็อต โอ้เร็วมาก อันนี้ก็เร็วไป โอ้ช้าไป
ไป
ฮานิกาโตเทเดซะ เย็ด
โอ้
ลิวจิโนเคโอคุ โอ้รับพุ่งแมงซ้ายก็ถึงแล้วพอดี โอ
เอ้ย้ แต่ว่าต้องถึงก่อนลำนิดนึงกระสุนมันจะพอดี เปี้ยง โอ้โห
sound effect ที่โดนก็คือเสียงมึงโมงป้ายนะ
ได้ไหม
ไอ้เย
รอด็ไง
ด
โอ้โห
ล้ำเข้าใกล้ประสบการณ์สู่สวรรค์
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวท่านอยู่ไหนวะ
อยู่อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น กระโดดข้ามแขนไป
ไม่มีปัญหา
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
กูไปบังข้างหน้าให้ท่านล้ำ โย่
Yo man
แม น เดี๋ยวนะมันมันติดแขนเว้ยมันให้วิ่งไปนู่นเว้ย
เออ อ้าวเฮียถล่ม
โอ้ยยังโหด เอาดิ เอากับกูเหรอ
ไปดิ ไปดิ
เอากับกูเหรอโอ้ยากสัตว์
ไปดิ โดดเป็นเป็นจิงโจ้เลย
เฮ้ยเย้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 เซนเซีย
ท่าน
ท่านครับ เย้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 ไอ้วิ่งได้แล้วเว้ย
อย่าให้นี่มาเอาตัวไป
ท่านครับ
รวบรวบโอ้ย
ยังทัน
รวบ รวบเลยรวบ
ท่าน
โอ้
ไอ้
ว้ายวิ่งวิ่งอย่างเท่ โดดมาเสี่ยวเลยนี้
ท่านล้ำตายพระเจ้าทำไม ลองดูก่อนเดี๋ยวมึงจะรู้มันไม่ง่ายน็อต
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เร็วกว่านี้
ไป
ปล่อยไหลเลย กล้าๆหน่อยน็อตปล่อยไหลเลย
<laughs> อย่ายุสิ
ทันมีเวลาเหลือเลยเหลือเยอะเลย
ไป
เย้เย้เย้เออมึงเร็วบ้างช้าบ้างมึงจะช้าตลอดไม่ได้เว้ย
อ่า คือช่วงเข้าโค้งเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญ
เอาไหมปล่อยไป
เดี๋ยว ขี้เกียจวิ่งใหม่นะ
น็อต ท่านล้ำจะไม่ไหวนะเว้ย
ไป
ท่าน ราม มึงวิ่งเข้าไปถีบเลยไหมล่ะ
เอ้ยตบกระบาลเนี่ย
เอ้ยเยเด้ ตบกระบาลแล้วท่านก็ลุกขึ้นมารับกระสุนอีกรอบนึงเย
เอ้ย้ ลำกดไหล
กดไลค์เลยวะ
กดไหล
โอเคสะท้อนกระสุน
มีผู้เล่นดอทเอ
อย่างเฉียดฉิวครับ โอ้โหไอ้สัส
เฮ้ยบันไดมีบันไดมาให้มีบันไดมาให้
โอ้โหคือแบบต้องโดดเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องอันนี้ให้บังเลยอ่ะ
โอ้
เฮ
ย้
ย
เฮียแล้วซีนอย่างมึงดูรูปปั้นท่านล้ำเลย กูว่าเหมือน
ต้องบังกระสุนเลยเนี้ย ไอ้วิ่งไปโดดทำบันไดทัน
จริงเปล่า
อ่า วิ่งไปสุดแล้วบินไปดิ เออ
นี่ล่ะ God Light God has saved ล้ำอีกแล้วเว้ยพระเจ้าช่วยท่านอีกแล้วนี่แบบเอาหน้าคาบกระสุนแล้วปล่อยไว้
ลูกเทพลูกเทพ
โอ้โห กูว่าแล้ว โอ้เอาไข่ถากเสาลงไปครับ
เย้
น็อต
เฮียกูจะโดดยังไงให้ถึงวะเนี่ย
เฮ้ย เอาฟันแทะเสากัน
เฮ้ย
พุ่งเลยเชื่อกูบินเลยถึง บินเลยน็อต
ไม่ทันแล้ว
มึงลังเลอ่ะโดดเลยก็ถึงเนี่ยจริงบินไป
ท่าน
ท่านกำลังเข้าสู่บริการ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย ปึ๊บ
กดเลย
บิน
ถ้าอยากบินสูงต้องกระโดดแล้วกดเลยเว้ยกดเออ
เฮ้ยเอ้ย
เอามึงไม่เอาท่านละ
<laughs>
บิน ไป
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยครับเดี๋ยวก็อะอะอะอ้าวอะอ้าว
ไอ้เหี้ย
ท่านแม่งแดนตลอด ขวาเออขวาขวาไอสัตว์
<laughs>
มึงหลงทิศเหรอ ขวาเลยเยอะๆเลย เห็นไหมต้องขวาเยอะๆมัน
เอ้ย
อะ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 
ทำไมท่านไม่ขาแข็งวะ
กูถึงบอกให้ขวาเยอะๆไง ขวาเลยกดขวาเยอะขวาอีก มึงต้องกวนส้นตีนไปน็อต
<laughs> ไป
นี่ไงล่ะรถ
เออ
คอหัก
ตาย
ไม่ตายหรอกท่าน
ท่าน โอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
หน้ามันโคตรเจ็บปวด
รอดไปได้ไงวะ
หน้ามันเจ็บปวดสัสๆอะ เย้โย่แมน
นี่ The Holy Power
เดี๋ยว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 ้
เฮ
ไอ้สัส
น่ารักว่ะ
ไอ้ยุ่งกับกู
น่ารักว่ะ
นี่
เออแต่แม่งสัส
โอ้โหให้มึง
เฮ้ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยท่านอยู่ไหนเนี่ย
ท่านอยู่นู่นเลยมึงต้องพุ่งชนป้ายนู่นเลย โอ้โหน็อตช้าไม่ได้ด้วยว่ะ ไอ้เยี่ยมยังฝืนอยู่เหรออี
โอ้ยยากยากยาก
ช้าไป
ไป ไป
เฮ้ย ไอ้ไอ้น็อตมึงดู
เฮ้ย อีกอันนึงอีกอันนึง เอ้ย
เอ้ย เอาเว้ย โอ้โหอย่างยาก
อย่าหล่นนะ ถีบป้ายถีบป้าย บินไปชนป้าย
เดี๋ยวก่อน เอาเลยเปล่า
สุดยอด
นิดเดียวลุก
<laughs> บินไปบินบิน บินไปไหน
ไอ้ เอ้ยแม่ง
<laughs> โดด เออ ชิบหายแล้ว
เอ้ยกูยัง
ฝืนฝืน
ฝืนฝืน
เฮ้ย เฮ้ย
ธนปิ่นโตบอกว่าตั้งใจเมื่อไหร่ยังไงก็ผ่านแน่ครับไม่ต้องห่วง
เฮ้ย ถามจริง โชว์ให้เขาดู
ดู
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นโอกาสมาแล้วเว้ย
ไม่มีอะไรทำร้ายกูได้
ยกเว้นตัวเอง
ไอ้เอ้ย
<laughs>
สวย
ไปไป เต็มเต็มเอ้
ยังยังยัง
ย โคตรฝืนอ่ะ
ดูรุ่นด้วย
ไปไป
โอ้ยเย้ย
ไปสิ
ไปแล้วมึงเก้าอี้กู
ได้อยู่
เออ
โดดข้าม
สายตาหวานหวาน
ไป
รอยยิ้มหวานหวาน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโดดไปเลยโดดไปเลย กระโดด
อืมโอ้โหสะดุด
ทีบทีบ
สาม
เปี้ยง
โอ้ลีชิต ลุกลุก ไอ้
โอ้โห ทำไมกระโดดถีบวะเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้ก็ถีบแล้วเว้ย
ลื่นลื่นพอดี ให้แคนเซิลไฟญี่ปุ่นเลยวะ
โอ้โหเกินไป
<laughs> บอกผมขอเคลียร์ก่อนนะ
ว่าพุ่งไปเลยดีกว่าเว้ยชัวร์ๆจริง
งั้นก็ต้องบินให้แรงๆขอแรงๆ
นี่ไงล่ะแรงพอไหม เอาป้ายไปชนท่านเลย
เปี้ยง
เอ้ยไอ้น็อต
อย่ายืน ท่าน
ไม่โดน
เออ
เป็นไงล่ะ
เย้ผ่านสักที God has saved
จบไปแล้วครับ
ได้อะไรอีกได้เหล้า
เออเหนื่อยมาก ดูเหมือนจะ ขวดเหล้ามากองเพิ่มขึ้นแล้วก็ก็ได้เหล้าแหละ
โอ้ยมี
อ๋อมีปืนมีปืนนี่ได้ปืนจาก
มีปงมีปืนนะ
sniper คนเมื่อกี้มาหรือเปล่าครับด่านต่อไป
อืม
Hour แผนการของรัมกับผู้ก่อการร้ายงั้นเหรอ
เอ้ย
เย้หนังสือพิมพ์ปกติมีแต่หนังสือพิมพ์ไทม์
เอออันนี้ฮะ
อันนี้หนังสือ Hour ชั่วโมง อ่ะเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าแล้วกันครับ
อ่าโอเคครับ
เพราะนี้ก็ยาวพอสมควรแล้ว
อืม
ยากด้วยหลังๆเริ่มแบบ advance สัสๆนะ
ใช่
ปิดคลิป
One,
หนึ่ง
six.
หกว้าย power หมดแล้วอ่ะโดนแดก แน่นอน แน่นอน โอ้โห แต่อย่างน้อยเราก็รู้วิธีเข้าห้องนี้แล้วนะ เริ่มตรงไหนเนี่ย